ออกเนี่ยหมองเขาจอดอยู่เนี่ยสิบ่มีรถเข้ามาเลยเด้ สิบ่มีรถมาวนหัวเลย มันโคกที่ยาวเติบอยู่เด้ ย่างขามดอนมาเลย มาจนเฮาจิมาพ้อซุหม่องรถปิกอัพจอดที่ผมบอกพวกเจ้าไว้กลับนะ
อืมพูดทั้งนา
ไม่ได้ตลอด นี่ผู้ผู้เขียวเขียว
แต่ว่ามันภูเขาจากหน่วยเนี่ยจเขาขามมาเนี่ย
พานกเขา ท้ายกับงามมาเลยพานกเขา
ตะกี้เขาไปเก็บมันภูกระดึง
ผู้กระดึงพานกเขาเนาะลงไป
ภูกระดึงนี่ไปเก็บหม้องใดแม่แล้วตีนภูมันน่ะติ
อืม
แม่นบ่
รถหกล้อล่ะพาไป
รถหกล้อไปรถไปนั่น
หกล้อคันนั่นล่ะคันที่มาปีแรก
อยู่รออันตีนภูน่ะติ
ฝากกันฝากพานกเข้าเข้าไปแล้วมันจะเป็นทางแวเขาออกจากนั่นไป มันจะไปเส้นกับมันสิเข้าเขตภูกระดึงเอาล่ะ
อ่า
มันมีทางแวเขาภูอีก
เออ
กับทบัวนี่แหละ
บ่แม่นผมผมพาเขาไปเอาผักอีหลอกนี่เด้อ
กับทบัวนี่แหละสองคน ได้บ่ได้กับไป เป็นผู้ไปเที่ยวอย่างเดียว
ปีนั้นเขาไปเขาไปนั่งกับเมียพยาบาลก็ไปนำรถมาอย่างนี้เมีย
เออ
เมียตาธเนศ
เออ
พยาบาลธเนศเมียพยาเนศ ได้หลายได้ละปีนั้นตาปักไงได้จะบองลงมาบ่ได้เมียตาธเนศ
ต้องเข้าใจเด้อว่าการที่เขามาเก็บเห็ด
บอง
เห็ดนี่ถ้ามือมันออก มันก็บ่แม่นว่ามันสิออก